โอลิมปิกในในปีนี้ด้วยความที่เจ้าภาพเนี่ย เขามีเป้าของเขาเนาะเขามีเป้าของเขาในการที่จะเสื่องอ่านอกจากเรื่องของความหลากหลายแล้วใช่ไหมก็ที่มันกลายเป็นประเด็นดราม่าแล้วก็มันยังมีเรื่องของเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนน่ะเรื่องเกี่ยวกับพวกโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยจึงทำให้ฝรั่งเศสเองก็มีการมีนโยบายมีมาตรการต่างๆที่ ช่วยลดก๊าซคาร์บอนคือช่วยโลกอะแต่สำหรับนักกีฬาเขามองว่าเฮ้ยมันไม่โอเคเลยสำหรับนักกีฬาเพราะว่าคนเป็นนักกีฬาเนี่ยก็ต้องได้รับการดูแล ดูแลร่างกายและก็จิตใจเป็นอย่างดีก่อนที่จะไปสู่การแข่งขันใช่ไหมคะเพราะการแข่งขันรอบนี้เป็นการแข่งขันที่แบบสำคัญมากในชีวิตของเขาอะนะคะ แต่ก็จะเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่นอนห้องนอนที่ไม่มีแอร์ใช่ไหม ที่นอนก็เป็นกระดาษอะที่นอนเป็นกระดาษนะแล้วก็เอาเอาผ้าอะไรมาปูหลายคนก็รับไม่ได้อาหารก็อาจจะมีน้อยจนเกินไปนะคะอย่างเรื่องของที่นอนเนี่ยว่ามันก่อนเห็นข่าวว่ามีนักกีฬาว่ายน้ำคนนึงอะ เรียกว่าเก็บกระเป๋าออกจากหมู่บ้านนักกีฬาแล้วไปนอนไปนอนในสวนนะคุณ <laughs> เพราะเขาบอกว่าเขาไม่โอเคมากๆไม่โอเคมากๆกับบรรยากาศของหมู่บ้านนักกีฬาแล้วก็ห้องพักที่ร้อนมากเตียงก็ไม่โอเคเพราะฉะนั้นขอเก็บกระเป๋าเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าไปนอนในสวนสาธารณะอ่ะ <laughs> แล้วนักกีฬาคนนี้เป็นนักกีฬาเหรียญทองว่ายน้ำด้วยนะเออคือมันมีแบบมีสภาพที่ทำให้นักกีฬาไม่โอเคอยู่หลายอย่างแม้แต่เรื่องของอาหารการกินค่ะเรื่องอาหารการกินด้วยความที่ตั้งเป้าจะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนเฉลี่ยต่อมื้อลงครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับโอลิมปิกในครั้งก่อนเพราะฉะนั้นจึงทำให้มื้ออาหารของปารีสเกมในครั้งนี้มีอาหารมังสวิรัติมากขึ้นค่ะ <laughs> คือ คือคุณนึกออกไหม สำหรับนักกีฬาเขาก็อยากจะกินแบบโปรตีนอยากจะกินเนื้ออยากจะกินอะไรให้มันแบบฟื้นฟูสภาพร่างกายใช่ไหมแต่ว่าเจ้าภาพฉันมีเป้าหมายลดคาร์บอนน่ะ ฉันก็ขอนำเสนออาหารมังสวิรัติก็แล้วกันนะ <laughs> คือใครกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่รู้แหละนะคะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของความไม่เพียงพอของอาหารจนทำให้หลังๆเนี่ยเจ้าภาพก็เริ่มเริ่มรับรู้ถึงเสียงสะท้อนมากขึ้นก็มีการเพิ่มปริมาณแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของปริมาณอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของความอร่อยของอาหารด้วยนะก็มีเสียงวิจารณ์จากนักกีฬาก็บอกอาหารแย่มากนะอาหารแย่มากๆไม่โอเคเลยนะคะทำไมอาหารฝรั่งเศสถึงถึงเป็นแบบนี้เนี่ยนะแต่มันมีอันนึงค่ะมีขนมอยู่ชนิดนึงที่น่าจะช่วยกู้หน้าได้แล้วก็กลายเป็นสิ่งที่กลายเป็นไวรัลในขณะนี้นั่นคือมัฟฟินค่ะคุณผู้ชมรู้จักมัฟฟินไหมคะไอ้ขนม ไอ้ขนม ขนมมัฟฟินอะนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะอธิบายยังไง มันก็คือขนมมัฟฟินแต่ว่ามัฟฟินที่กำลังโด่งดังในในหมู่นักกีฬา Olympic ในครั้งนี้คือมัฟฟินช็อกโกแลตเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยคุณเนี่ยเดี๋ยวคุณเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณดูแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามัฟฟินมันคืออะไรนะคะมัฟฟินช็อกโกแลตคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีนักกีฬาอยู่คนหนึ่งนะที่ เขาเนี่ยเออ เขาเรียกอะไรอ่ะชอบมัฟฟินมากแล้วเขาก็ไปทำทำคลิปอะไปทำคลิปว่าอุ้ยเขาเป็นคนที่ชื่นชอบมัฟฟินในใน ในโรงอาหารเนี่ยมากแค่ไหนยังไงนะคะนักกีฬาคนนี้ชื่อว่าเอ่อเฮนริกคริสเตียนเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนอร์เวย์ค่ะเขาก็มี TikTok ของเขาเดี๋ยวนี้นักกีฬาจะมีโซเชียลของตัวเองเนาะนักกีฬาไทยก็มีแล้วเขาจะพาไปดูหมู่บ้านนักกีฬาเรื่องซักผ้ายังไงกินข้าวยังไงก็กลายเป็นเป็นแบบ คนที่เข้าไปดูกันเยอะเลยเนี่ยน่าจะเป็นนักกีฬาแล้วก็เป็น TikToker ด้วยนะคะคนนี้เขาก็เป็นเขาก็มี TikTok ของเขาเหมือนกันและเขาก็ทำคลิปว่าเขาเนี่ยติดอกติดใจขนมมัฟฟิน ของโรงอาหารที่บ้านพักนักกีฬามากแล้วต้องกินทุกวันแล้วบอกว่าเนี่ยคือมัฟฟินที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาแล้วเขาทำคลิปทุกวันเลยนะ แล้วนอกจากทำคลิปไปกินมัฟฟินแล้วเนี่ยก็จะมีมุกอะไรต่างๆนานาแบบเช่นแบบทำมีม เอ่อช็อกโกแลตเลอะปากทำมีมคนแบบมัดเขาไม่ให้เขาไปกินมัฟฟินอะไรคือก็ก็สร้าง สร้างเรื่องเขาไปอะนะคะจนทำให้คนก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอมันก็เลยกลายเป็น เป็นไวรัลอะแล้วก็กลายเป็นแบบตอนนี้นักกีฬาหลายชาติก็อยากจะไปกินมัฟฟินเหมือนกับเอ่อคริสเตียนด้วยเหมือนกันว่ามันอร่อยขนาดนั้นจริงหรือเปล่าขนาดปอป้ออะค่ะน้องปอป้อนักแบดขวัญใจชาวไทยก็ขอไปกินมัฟฟินด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอร่อย <laughs> มัฟฟินนี่อร่อยนะคะเนี่ยความ mass ของมัฟฟินนี้นะคะก็เลยทำให้นักสืบโซเชียลก็ไปค้นหากันว่ามัฟฟินอันเนี้ยมันเป็นมัฟฟินยี่ห้ออะไรก็ปรากฏว่า เขาก็ไปค้นพบคำตอบว่ามันก็เป็นมัฟฟินธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละที่มีขายกันอยู่ทั่วไปนะคะแล้วก็หลังจากที่มันกลายเป็นไวรัลก็มีบริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทผลิตขนมที่อยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็มีการประกาศว่าอ๋อมัฟฟินเนี้ยของฉันเองนะของยี่ห้อนี้ของฉันเองเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่มีชื่อว่า Maxi Muffin Chocolate Intense นะคะคือ คำว่า Chocolate Intense เนี่ยทำให้รู้เลยว่าเฮ้ยมันต้องเข้มข้นช็อกโกแลตมันต้องเข้มข้นจัดๆเลยค่ะเป็นมัฟฟินโกโก้ไส้ช็อกโกแลตดาร์กช็อกโกแลตทั้งมีแบบช็อกโกแลตชิ้นแล้วก็มีช็อกโกแลตนมสุดเข้มข้นที่อยู่ในนั้นเนี่ยนะคะเออก็อันนี้ก็เป็นแบบ เรียกว่าเป็นแบบขนมช่วยกู้หน้าขนมที่ช่วยกู้หน้าโรงอาหารฝรั่งเศสนะคะที่ทำให้คนรู้ว่าเอออย่างน้อยอะไรที่มันไม่ได้เรื่องเนี่ยมันก็มีมัฟฟินคอยชุบชูใจของนักกีฬานะคะให้ได้มีความสุขได้จากการที่เอ่ออาจจะรู้สึก ท้อแท้สิ้นหวังนะคะจากเหรียญกีฬาจากความเหนื่อยล้าพอได้มากินขนมหวานมัฟฟินอร่อยๆแบบนี้จะทำให้มีพลังขึ้นได้บ้างนะคะ